มาเที่ยวต่อแถวเพื่อรับบัตรผ่านเข้าชมดอกไม้ มาแล้ว PPT นิคมมาบตาพุด ผ่านรถบัสเข้าไปจ้า โอ้โหทางเข้าก็ร่มรื่นแล้ว เย็น
โดยได้มีการศึกษาทดลองและวิจัยเทคโนโลยีการปลูกพืชเมืองหนาวและพืชพันธุ์หน้าศูนย์เลิศพัฒนพฤกษ์ซึ่งได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งอยู่ ทั้งในพื้นที่จังหวัดระยองและจังหวัดทั่วประเทศ
เที่ยวที่ไหนคะ เที่ยวที่ไหนคะ
เที่ยวศูนย์เลิศพัฒนพฤกษ์ค่ะดอกไม้เมืองหนาว ของปตท.เขาอยู่ที่นิคมมาบตาพุดระยองนะคะเข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมระยองค่ะ
ได้แก่ไม้ยืนต้นขนาดกลาง